หลังจากที่เข้าไปดูหลายๆบ้านมาเนาะก็จะมีแบบว่าแม่ๆหลายท่านนะคะ เอาภาพ เหมือนที่เราส่งในไลน์กันนะเนาะสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เอามาลงในโพสต์ของ Facebook แล้วทีนี้มันไม่ใช่ภาพที่เราสร้างขึ้นเองอะ แม่แม่ต้องระวังตรงนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าภาพที่เราไม่ได้สร้างขึ้นเองนะคะเอามาลงเอามาโพสที่นี่เราจะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ แล้วก็คลิปที่เราเอามาจากที่อื่น แอป TikTok อะค่ะ ที่มันจะมีโลโก้ติดมาด้วยอะ เราก็เอามาลงไม่ได้นะคะ มันผิดกฎของเขา เราจะโดนข้อหาแบบไม่เป็นต้นฉบับนะ แล้วก็จะเป็นต้นฉบับน้อยไป เพราะมีโลโก้ของแอปอื่นติดมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆก็คือ ที่เปิ้ลเห็นนะ ทุกคนต้องระวังนะ 1. ภาพที่เราไม่ได้สร้างขึ้นเอง เอามาลง ไม่ได้สร้างขึ้นเอง เอาภาพของคนอื่นมาลง ก๊อปภาพดารามาลง เอาภาพ คำสอนพระพุทธรูป หรือว่าพระเยซูคริสต์อย่างเงี้ยค่ะ เนาะเราก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่ง โลโก้ที่ติดมาจากแอปอื่น เปิ้ลก็ยังเห็นหลายคนที่ยังทำอยู่ ให้ไปสำรวจตัวเอง แล้วพี่เปิ้ลน่ะ อยากมาเล่าสู่กันฟังอีกอย่างหนึ่งว่า การสร้างรายได้บน Facebook ถ้าเราใช้โปรไฟล์นะคะ ก็คือเฟซส่วนตัวเรานั่นแหละค่ะ มาสร้างรายได้บน Facebook คือถ้าเราเพิ่งเปิดใหม่ โอเค ไม่มีปัญหา เราจะได้เรียนรู้กฎ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะยังซิงอยู่อะเนาะยังใหม่อยู่ ก็ยังไม่มีข้อผิดพลาดอะไร แต่สำหรับคนที่ เปิดสร้าง Facebook มานานแล้ว นะคะ มานานหลายปีแล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดกฎบ้างเนาะเลื่อนดูก็ไม่ได้นั่นนี่หลายคนก็จะมีปัญหา หลังจากที่ คุณเริ่มที่จะสร้างรายได้บน Facebook กดเปิดโหมดมืออาชีพปุ๊บ Facebook เขาก็จะ ตรวจสอบย้อนหลังทั้งหมดเลยนะทุกคน เปิดมา 10 ปีเขาก็ย้อนตรวจคุณ 10 ปีเลยนะ อะไรที่คุณทำผิดทำพลาด นั่นก็คือคุณก็จะมีปัญหาในการสร้างรายได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณมี เพจ เปิดเป็นเพจแยกออกจากโปรไฟล์ของเราอะค่ะ เปิดไปเป็นเพจเหมือนสร้างตัวตนใหม่ มันก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเนาะ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะทำให้ถูกต้องถูกกฎและไม่โดนตรวจสอบย้อนหลังนะ มันก็ดี นี่คือข้อดีของเพจนะคะ สร้างตัวตนใหม่ทำคอนเทนต์ใหม่ไปเลย ถ้าโปรไฟล์ส่วนตัว เปิดสร้างรายได้เขาขึ้นให้ตั้งค่า เราก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบก่อนที่จะกดตั้งค่า ว่าเราทำอะไรผิดกฎมาบ้างหรือเปล่า มีภาพที่สัตว์โดนขังไหม มีไปตกเบ็ดตกปลาอะไรไหม มีไปร้องรำทำเพลงและมีเพลงแทรกลิขสิทธิ์เข้ามาไหม เยอะ เนาะ ถ้ายังไงทุกคนที่ใช้โปรไฟล์ส่วนตัวสร้างรายได้บน Facebook ก็ลองกลับไป ตรวจสอบตัวเอง ก่อนที่จะตั้งค่า บางคนตั้งค่าไปแล้วก็โดนจำกัดรายได้เลยก็มี เพราะมีทำผิดกฎไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า แม่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน โปรดระมัดระวัง กฎของ Facebook เยอะมากละเอียดอ่อนมากนะคะ ถ้าเราอยากได้เงินเขาตรงนี้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรู้กฎเกณฑ์ของเขาด้วย ยิ่ง บ้านเมืองตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเอ่ยความสัมพันธ์ระหว่างต่างประเทศเอ่ยไปโพสต์ แบบ แซะบ้างไปโพสต์แบบ อะไรขำๆพวกนี้บางทีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนี่ก็คือเป็นอีกกฎหนึ่งเหมือนกัน เด็กน้อยนะคะถ่ายรูปถ่ายเด็กถ่ายเบบีที่ยังตัวเล็กๆอยู่ ถ้ามีภาพโป๊เปลือยขึ้นมาคุณก็โดนจำกัดรายได้อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องเรียนรู้ให้มากๆนะคะมาให้กำลังใจทุกท่านวันนี้พี่เปิ้ล อาจจะลงคลิปรัวๆหน่อยแต่ก็เป็นประโยชน์กับทุกท่านทุกคนนะคะ อ้ออีกอย่างหนึ่ง ใครที่ส่งข้อความมาหาพี่เปิ้ลมันจะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติเพราะว่าถ้าใครอยากเป็นสมาชิกพี่เปิ้ลให้ดูแล เป็นที่ปรึกษาให้3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็กลัว ไม่ถามไม่อะไรไม่ต้องกลัวนะคะมันเป็นข้อความอัตโนมัติที่พี่เปิ้ลนำเสนอเฉยๆว่าถ้าคุณสนใจก็ได้แต่ถ้าคุณไม่สนใจคุณก็ส่งคำถามมาหาพี่เปิ้ลได้เหมือนเดิมพี่เปิ้ลจะตอบช้าตอบเร็วแต่ว่าพี่เปิ้ลก็พยายามเข้าไปดูทุกคืนก่อนนอนเพื่อที่จะไปตอบคำถามอาจจะช้าไม่ได้ดังใจบ้างเราก็ต้องเข้าใจกันเนาะเพราะทุกคนต่างก็มีงานมีหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินทองเยอะๆเฮงๆปังๆนะคะ สู้ๆค่ะ